สวัสดีครับ ผมวายจาก GameFever นะครับผม ถ้าพูดถึงฮาร์ดแวร์ที่กำลังเป็นที่ต้องการของชาว พี ซี อยู่ในตอนนี้ คงจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากการ์ดจอ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ ตัวใหม่จาก NVIDIA ซึ่งตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าของขาดตลาดกันแบบหาซื้อไม่ได้เลยทีเดียว ไม่ว่าจะมีเงินเยอะขนาดไหน ซึ่งวันนี้มันอยู่ในกล่องข้างหน้าผมแล้วครับ และวันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับ ว่าเจ้าการ์ดจอตัวนี้ มันดีขนาดนั้นจริง ๆ หรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ โดยในกล่องนะครับก็จะมีสินค้าที่ให้มาให้อยู่ สอง ตัวนะครับสำหรับตัว Founder Edition ตัวนี้นะหนึ่งก็คือเจ้าพระเอกของเรานะครับผมการ์ดจอ RTX สามศูนย์แปดศูนย์นะฮะก็จะมีโลโก้อยู่ตรงนี้สวยๆเป็น RTX สามศูนย์แปดศูนย์นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่เอาไว้เสียบกับตัวเมนบอร์ดอยู่ตรงนี้นะโอเค แล้วอันนี้เป็นพัดลม ซึ่งการ์ดจอตัวนี้บอกเลยว่ายาวนะครับยาวกว่ารุ่นก่อนหน้านี้เป็นอย่างมาก ในส่วนกล่องที่แถมมาให้นะครับก็จะเป็นกล่องอย่างนี้เล็กๆ ซึ่งข้างในก็จะมีอะแดปเตอร์แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับผมใบ warranty เป็นใบ bonding นะครับผมส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นสำคัญนะครับผมเป็นสายไฟสำหรับแปลงนะครับผมเพราะว่าการ์ดจอรุ่นนี้เนี่ยจะใช้หัว สิบสอง pin ซึ่งแตกต่างจากรุ่นก่อนอันนี้ที่ใช้เพียงหัว แปด pin สอง ตัวหรือ หนึ่ง ตัวนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์สำหรับหัว สิบสอง pin แล้วก็ออกมาเป็นหัว แปด pin สอง ตัวอย่างนี้ เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับผม power supply ไม่มีตัวหัว สิบสอง pin เนาะก็จะได้ไม่ลำบากจะต้องไม่ต้องไปซื้อตัวใหม่อะไรก็ได้ใช้งานได้ NVIDIA คิดมาให้แล้วครับโอเคครับเรื่องโดยการประกอบการ์ดจอตัวนี้นะฮะอาจจะแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมมีตัวอื่นมามีการ์ดจออีก สอง รุ่นนะครับผมเป็นรุ่น สอง พัดลมจาก อี วี จี เอ สองศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็รุ่นตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti จาก เอ็ม เอส ไอ นะครับมาเทียบไซส์ให้ดูว่าเจ้าการ์ดจอตัวใหม่นี้นี่คือใหญ่ขนาดไหนนะฮะ ก็ถ้าเกิดเทียบกับตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับผมที่เป็นตัว สาม พัดลมจากทาง เอ็ม เอส ไอ ก็จะสังเกตว่าเล็กกว่านะครับผมเล็กน้อยไซส์มันจะใกล้เคียงกับตัวรุ่น สอง พัดลมของทาง อี วี จี เอ นะครับผมไม่ต่างกันมากความลึกความหนา ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่กำลังแบบว่าได้ข่าวมาว่าเออการ์ดจอมันจะตัวใหญ่มากกลัวว่าจะใส่เคสตัวเองไม่ได้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใส่ตัวใส่การ์ดจอ สาม ตอนได้นะครับผมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับเจ้า RTX สามศูนย์แปดศูนย์ ตัวใหม่นี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปประกอบเข้าเครื่องให้ดูกัน และนี่คือเคสที่เราจะเอาเจ้า สามศูนย์แปดศูนย์ ตัวใหม่จากทาง NVIDIA ตรงนี้นะครับประกอบเข้าไป ซึ่ง System ตัวนี้ก็จะใช้ ซี พี ยู เป็น Ryzen สามหกศูนย์ศูนย์ นะครับผมก็ เป็นตัวขั้นต่ำที่เขาแนะนำกันว่าถ้าเกิดจะใช้การ์ดจอซีรีส์สามสิบเนี่ยครับต้องใช้รุ่นนี้ขึ้นไปจะได้ไม่เกิดอาการคอขวดนะครับ ซึ่งก่อนที่จะเข้าไปผมจะแนะนำให้ใช้ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยต่อเข้าไปตรงตรงนี้ก่อนนะครับผมต่อเข้าไปอย่างนี้ก่อนมันจะได้ไม่ไม่ยากเราตอนที่เข้าไปข้างในแล้วนะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยพื้นที่มันจะค่อนข้างจำกัดนิดนึงครับพอต่อเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้โอเคทีนี้ก็ไม่ยากครับก็เสียบเข้าไปเลยตรงๆ จนกว่าจะมีเสียงดังกิ๊กอ่ะเมื่อมีเสียงดังกิ๊กก็คือการ์ดจอเข้าแล้วนะครับจากนั้นให้จับไว้ก่อนนะครับผม แล้วเราจะขันน็อตกัน โดยการขันน็อตนะครับ ตรงนี้จะมีตรงนี้จะมีรูร่องอยู่ เมื่อเสียบเสร็จแล้วจะเหลือร่องเล็กน้อยนะฮะก็ให้เอาน็อตเสียบเข้าไปแล้วก็ขันนะครับผม ตัวนี้จำเป็นต้องขันนะครับผมไม่งั้นการ์ดจออาจจะหักลงมาได้นะครับผมต้องเป็นต้องขันล็อกนะครับ เพื่อนๆคนไหนขี้เกียจขันไม่ได้นะครับผมจากนั้นให้เอาสายไฟนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นหัว แปด pin ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย power supply จะมีมาให้อยู่แล้วนะครับผมก็เสียบเข้าไปตรงๆเลย ไม่มีอะไร ก็เสียบกับตรงนี้ไปเลยอะแดปเตอร์ที่เรา ที่เราใส่เข้ามาตะกี้ แค่นี้เลยครับ ง่ายแล้วที่เหลือก็เดี๋ยวเปิดเครื่องต่อจอ แล้วก็ ไปดูกันว่า RTX สามศูนย์แปดศูนย์ จะให้ภาพสวยขนาดไหน เกมแรกก็อยู่กันที่ พับ จี นะครับ ผมจะตั้ง setting ทุกอย่างไว้ที่ Ultra นะครับผม และความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ultra Wide นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเจ้า สามศูนย์แปดศูนย์ นี้จะขับ frame rate ให้เราได้เท่าไหร่ในเกม พับ ซึ่งครั้งนี้นะครับผมผม test ในด่านมิรามานะครับผมซึ่งเป็นด่านที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแล้วของเกม พับ จี นะครับผมและเป็นด่านที่ทำให้ frame rate ของ player เนี่ยมักจะตกลงไปค่อนข้างพอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเจ้า สามศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้จะสามารถทำ frame rate ได้เท่าไหร่ในด่านมิรามานี้นะครับผม ในขณะที่กำลังกระโดดร่มลงนะครับผม frame rate อยู่ที่ สองร้อย นะครับผมการ์ดจอทำงานอยู่ที่ เจ็ดสิบสามถึงแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับผมลื่นสุดๆไปเลยครับลื่นหัวแตกลื่นกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมการทำงานของ ซี พี ยู ตัวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะผมถือว่าไม่มีอาการคอขวด เพิ่มข้อมูลให้เล็กน้อยครับ ซี พี ยู ที่ผมกำลังใช้งานอยู่ตอนนี้คือ Ryzen ห้า สามหกศูนย์ศูนย์ นะครับผมซึ่งสำหรับใครที่กำลังกลัวว่าใช้ ซี พี ยู ตัวนี้อยู่และจะเกิดอาการคอขวดก็หายห่วงได้เลยครับแต่สำหรับใครที่ใช้ ซี พี ยู รุ่นที่เบากว่านี้อยู่ก็อาจจะต้องพิจารณากันนิดนึงนะครับผมว่าจะเกิดอาการคอขวดหรือไม่นะพอลงถึงพื้นแล้วครับ frame rate จะ run อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับผมตอนนี้ ถ้าหันไปทางที่แสงอาทิตย์ส่องมาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสาม ครับผม frame rate ก็จะแกว่งๆอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองผมจะลองวิ่งและเล่นไปสักพักนะครับผมให้เพื่อนเพื่อนๆได้ดูค่า frame rate ที่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับว่าปกติแล้วการ์ดจอตัวนี้จะทำ frame rate average ได้ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมถ้าหันหน้าออกไปทางทิศทางที่ไม่ค่อยมีสิ่งปลูกสร้างหน่อย frame rate ก็จะสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เลยนะครับผม โอเคครับ คิดว่าตอบโจทย์สำหรับสาย Battle Royale ที่ชอบเล่นเกม พับ จี และอยากปรับภาพสุดในขณะที่ยังได้ frame rate เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ อยู่แน่นอนครับสำหรับการ์ดจอ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้ อ่ะครับมาต่อกันที่เกม Call of Duty Warzone นะครับผมอีกหนึ่งเกม Battle Royale ขวัญใจคนไทยนะครับ ก็ตอนนี้ setting ทุกอย่างถูกปรับอยู่ที่ High นะครับผมและมีการเปิดใช้ DirectX Ray Tracing นะครับผมในที่นี้ โดยการตั้งค่าเรื่องความด้านความละเอียดเนี่ยก็ยังอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ หรือ หนึ่งพันแปดสิบ Ultra Wide เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าเจ้า สามศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้จะสามารถดัน frame rate ได้เท่าไหร่ในเกมนี้ เอาละครับ เรากระโดดร่มเข้ามาในเกม Call of Duty Warzone แล้วนะครับผม ซึ่งในตอนกระโดดร่ม frame rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยครับผม เมื่อลงมาถึงพื้นแล้ว frame rate ก็ยังอยู่มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับผม จัดไว้ว่าสบายๆครับ งานนี้ไม่ว่าจะเป็นฉากยิงคิวบูหรืออะไรรับรองว่าเอาอยู่แน่นอนครับผมสำหรับการ์ดจอ สามศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้ แต่อันนี้ยังเป็นแค่โหมดเริ่มต้นนะครับผม เดี๋ยวลองดูเข้าไปดูในเกมจริงๆกันอีกทีครับว่า frame rate ที่ได้ตอนเล่นจริงๆจะเป็นยังไงครับผม เอาละครับเกมจริงก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผมกำลังกระโดดร่มลงพื้นนะครับผมพร้อมกับรถกระบะหนึ่งคัน frame rate ที่ทำได้ตอนนี้ก็จะแตกต่างจากตอนรอบทดสอบเล็กน้อยครับ frame rate ตอนอยู่บนพื้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับผมทางด้านของกราฟิกไม่ต้องพูดเลยนะครับผมว่า Max Setting ของเกมนี้บวกกับการเปิด Ray Tracing นั้นสวยงามขนาดไหน ในตอนที่หันหน้าเข้าแสงนี่จะ frame rate จะดูจะ drop ลงไปมากเป็นพิเศษถ้าอย่างนั้นผมจะลองหันหลังให้กับแสงดูนะครับผมตอนนี้ frame rate อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ มี drop ลงไปถึง เก้าสิบเจ็ด บ้าง แต่โดยรวมแล้ว เอเวอเรสคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับผม สำหรับใครที่ปกติแล้วไม่ค่อยอยากปรับกราฟิกสุด เพราะต้องการรักษาให้ frame rate อยู่สูงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับผม เจ้าตัว สามศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้น่าจะทำให้เราสามารถเล่นเกมด้วยภาพที่สวยขึ้นได้มากพอสมควรเลยครับเพราะอย่าลืมนะครับว่านี่คือ Max Setting ทุกอย่างจริงๆ บางตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะครับผมสำหรับการเล่น เพราะแทบไม่สังเกตกันอยู่แล้ว ดังนั้นสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกม Call of Duty Warzone ด้วย Setting แบบจัดเต็มแบบนี้นะครับผม โดยที่ยังมี frame rate สูงกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผม เจ้า อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้เอาอยู่ มาดูทางด้านของเกม จี ที เอ ห้า บ้างนะครับผม ซึ่งตอนนี้ setting ทุกอย่างก็อยู่ที่ Very High ปรับสุดแบบจัดเต็มเหมือนเดิมครับผม และ Resolution ของเรายังคงอยู่ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ultra Wide ครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเจ้า สามศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้จะสามารถดัน frame rate ในเกมนี้ได้เท่าไหร่ เอาละครับ มาเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับ จากในตรอกนะครับผมวิ่งออกมาตอนนี้ frame rate อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูในช่วงของ gameplay กันนะครับ ซึ่งในตอนนี้ฉากขับรถฉากแรกเริ่มสุดของโหมดเนื้อเรื่องนะครับ สามารถทำ frame rate ได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะครับผม ซึ่งในฉากขับรถนี้เฟรมของเกมจะค่อนข้างผลัดไปอย่างรวดเร็วนะครับผม มีสูงขึ้นไปจนถึง เก้าสิบสี่ frame rate บ้างครับ และมีต่ำลงไปสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปดถึงหกสิบเก้า ครับ เดี๋ยวจะต้องไปดู gameplay ตอนเราวิ่งอยู่ในเมืองต่อยคนมีเรื่องกับตำรวจอีกทีหนึ่งนะครับผมว่า frame rate ของเกมจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แต่โดยรวมแล้วคิดว่าคงไม่ต่ำหรือสูงไปกว่านี้ครับ เอาละครับผมหลังจากทำภารกิจส่งรถเสร็จแล้วนะครับ ผมจะลองวิ่งออกไปมีเรื่องกับชาวบ้านดูนะครับผม ซึ่งตอนนี้ frame rate ของเกมก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบห้า เลยครับ งั้นหมายความว่า frame rate ของเกมนี้จะอยู่ min ที่ประมาณ หกสิบแปดถึงหกสิบเก้า และ high สุดที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตอนนี้นะครับผม มี drop ลงไปเหลือ หกสิบห้า บ้างเป็นบางครั้งบางคราวครับ แต่คิดว่าคงไม่มีปัญหากับการเล่นเกม จี ที เอ ห้า อย่างแน่นอน เพราะตัวเกมจริงๆไม่ได้ต้องการค่า frame rate ที่สูงอะไรมากมายอยู่แล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับกับการ์ดจอ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ ตัวใหม่จาก NVIDIA ภาพที่ได้นี่เรียกได้เลยว่าสวยสุดๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้การ์ดจอตัวนี้นะครับผมตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าหาซื้อกันได้ก็ถือว่าโชคดีนะครับเพราะตอนนี้ของขาดตลาดจริงๆ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวอนาคตจะมีฮาร์ดแวร์ดีๆตัวอื่นๆ มาฝากเพื่อนๆอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ